สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาดึกเลยนะคะ เผอิญครูเพิ่งคุยงานเสร็จนะคะ ก็เลยคิดว่าสองจิตสองใจอยู่นะ ว่าเอ๊ะ จะไลฟ์โปรแกรมให้พวกเราดีหรือเปล่านะ ดึกไปหรือเปล่านะคะ ก็ นะคะ เดี๋ยวจะส่งตัวเองเข้านอน แล้วก็เลยคิดว่าเออไหนๆเราจะเข้านอนแล้วเราก็จะโปรแกรมการเงินอยู่แล้วเนาะ ก็มาโปรแกรมฟรีให้กับพวกเราทุกคนละกันนะคะ หวังว่าพวกเราทุกคนนะที่ได้ฟังก็คงจะโชคดีในการปลูกโปรแกรมการเงินกับครูสิตาไปนะคะ ซึ่งครูเอามาให้ฟรีๆเลยนะคะ ซึ่งไม่เคยมีใครให้คุณฟรีๆมาก่อนแน่นอนนะคะ อ่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ไหนใครรออยู่บ้างนะคะ ใครที่เรียนโปรแกรมการเงินกับครูไปนะคะ ตอนก่อนนอนแล้วทำแล้วเงินเข้าจริงๆนะคะ พิมพ์บอกครูหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้ออกมาให้ทุกวันนะคะ พวกเราต้องเรียนโปรแกรมแล้วเก็บเอาเองนะคะ ไหนใครกำลังรออยู่นะคะ <laughs> อืม ครูเชื่อว่าคลิปมันดีแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะ แล้วก็รู้เลยว่าจะทำให้หลายคนที่ มีการเงินเข้ามาง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าครูเองรอดแล้วนะคะ ครูสิตามีหลายองค์ <laughs> ครูสิตามีหลายแบบค่ะ การที่ครูออกมาโปรแกรมแบบนี้ เพราะว่าครูรู้ว่าทุกคน มีสิทธิ์อันพึงชอบธรรมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจอะ ขอบคุณจักรวาลขานรับนะคะ คิดอยู่เอ๊ะจะมาดีไหม มาดีหรือเปล่านะ เผื่อลูกศิษย์หลับแล้ว แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรเนาะ ถึงเขาหลับก็ พรุ่งนี้ก็มาฟังได้นะคะ ใครได้ฟังก็โชคดี ครูจะส่งตัวครูเข้านอน แล้วก็จะส่งเราเข้านอนด้วยนะคะ ครูจะวางโทรศัพท์ไว้เสียงครูชัดไหมคะ เพิ่งคุยงานเสร็จนะคะ วางแผนนะคะ ระบบงานของครูนะคะ ให้กับลูกๆทุกคนได้แบบร่ำรวยไปด้วยกันกับเรานะคะ เพราะว่า วันนี้ค่ะ ไม่รู้สิ คนอื่นจะคิดยังไง แต่สำหรับครู ครูไม่ได้แคร์ความคิดของคนอื่นนะคะ ครูแคร์ความรู้สึกของตัวครูเองว่าวันนี้ครูเอง ซื่อสัตย์ไหม ครูทำสัมมาอาชีพด้านดีไหม ครูเองยินดีที่จะแบ่งปันคนอื่นแบบไม่กักหรือเปล่า ถ้าเราเองได้ มานะ คงจะรู้ว่า เออ ให้หมดเปลือกจริงๆนะคะ ให้เยอะมากเลยนะคะ เสียงชัดไหมลูก เออ โค้ชวิวบอกนะคะ โอ้ เสกคนมาได้มาร่วม เอ้ย เสกเงินเข้าจริงๆค่ะ เสกคนมาร่วมทีมด้วยนะคะ ไหนใครบ้างพิมพ์มาบอกครูหน่อยนะคะ วันนี้มีลูกค้าโทรมาจะซื้อที่ดินที่ประกาศไว้ดีใจค่ะครู แสดงว่าผลลัพธ์ใช้ได้นะ สิ่งที่ครูโปรแกรมไปคุณแซนต้าช็อปบอกนะคะ โอ้ ดีใจด้วยนะลูก ขอบคุณครูมากนะคะ ที่ทำให้หนูตื่นรู้คุณนางฟ้าบอกนะคะ ยินดีค่ะ โปรแกรมวันที่สองทำให้เห็นภาพการเงินชัดมากขึ้นจ้านะคะ ยินดีด้วยนะคะ ครูเองก็ตั้งใจนะคะ ที่จะให้ทุกคนได้แบบฟรีๆนะคะ จริงๆคอร์สนี้นี่ ประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า มันเจาะลึกเรื่องการเงินนะ เป็นคนอื่นเขาก็ไปเปิดคอร์สกันได้เป็น เป็นแสนเป็นล้านนะนักเรียนนะคะ แต่ว่า ครูเองเอามาแบ่งปันพวกเราทุกคนมีเจตจำนงข้อเดียวค่ะ คือเรารอดแล้วอะเราไม่อยากเก็บความรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูไว้แค่ตัวเองคนเดียวอะค่ะ อยากให้ทุกคนได้รอดเหมือนที่เรารอด เพราะว่าการเปลี่ยนชีวิตมันไม่ใช่เรื่องยากเลยอะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะคะ เมื่อเราเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด แต่หลายคนมักจะ ไม่โปรแกรมมันตลอดเวลานะคะ แต่กับครูสิตาค่ะ เอาเวลาที่คนอื่นเขา นั่งคิดเรื่องลบๆ สู้มาทำเรื่องราวดีๆดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะนอนไปพร้อมๆกันนะคะ เข้าไปในผ้าห่มเลยนะลูก ตัวนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่ครูสั่งจิตตัวเองนะคะ ให้ให้ เรามีออเดอร์เข้า มียอดเงินเข้า ครูเองทำนะคะ ธุรกิจออนไลน์เนาะ ขายของออนไลน์นะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่เราไม่มี connection เลย ไม่รู้จักใครเลย ไม่มีเส้น ไม่มีสาย ไม่มีเงินทุนเลยค่ะ ต้องขอบคุณจักรวาลมากๆเลยที่ส่งให้ครูไปโคตรจนเลยนะคะ ถึงขนาดไม่มีเงินทำการตลาดเลย แต่ไม่มีเงินแล้วไงคะ แต่เรามีสมอง เรามีความรู้สึก เรามีกฎระดับโลก นั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะ ครูรู้อย่างเดียวว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คือการที่ครูเชื่อและก็ศรัทธาในสิ่งที่ครูทำด้วยหัวใจค่ะ ซึ่ง มันไม่ได้ลงทุนสักบาทเลยค่ะ เราแค่ทุ่มกาย ทุ่มใจ ทุ่มความคิด ทุ่มพลังของเราทั้งหมด ไปในสิ่งที่เราปรารถนา ด้วยใจแห่งความสุข ด้วยใจแห่งความเบิกบาน ด้วยใจแห่งความเป็นไปได้ทั้งปวงค่ะ ครูทำแบบนั้นมาตลอดเลยนะคะ จน จนปัจจุบันนี้ครูก็ยังทำแบบนี้อยู่ เป็นแบรนด์ที่จ่ายค่าการตลาดน้อยที่สุดในโลกนะคะ เป็นแบรนด์กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่มีสินค้าเป็นของตัวเองไม่พอค่ะ ทีมงานทุกคนสานต่อด้วยการไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาเลย เราไม่ได้ยิงแอดโฆษณาค่ะ แต่เราสามารถสร้างธุรกิจไปทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ ผ่านฝีมือคนลาว คนไทย คนม้ง คนกัมพูชานะคะ และตอนนี้ก็จะมีคนที่เป็นเชื้อสายต่างประเทศแบบ ฝรั่งนะ คนจีน คนญี่ปุ่นนะคะ เข้ามาหาเรามากมายเลยนะคะ ครูไม่ได้รู้จักใครมาก่อน ภาษาอังกฤษก็พูดไม่เป็นค่ะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นจริงๆนะ มันอยู่ที่หัวใจของเรา ถ้าเราเชื่อว่ามันง่าย มันก็ง่ายค่ะ คุณปีเตอร์บอกว่าโชคดีมากครับ วันนี้ทำอะไรมันง่ายไปหมดจริงๆ ว้าวนะคะ โค้ชพัดบอกทั้งเรียนคอร์สธรรมะจักรวาลฟังคลิปทำทันทีใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงินเข้าตั้งแต่ตื่นค่ะ เมื่อเงินเข้าแล้วเราขอบคุณเงินด้วยนะคะ และรู้สึกว่าเงินนั้นมัน ผลิดอกออกใบนะคะ แตกหน่อออกผลนะคะ อย่ามาแตกหน่อออกผลแค่ทีละต้นนะคะ แต่รู้สึกถึงความมั่งคั่งเหมือนวันที่สองที่ครูสอนพวกเรานะคะ ครูไม่พูดซ้ำในวันที่สองนะ อืม อ่ะ เราเข้าไปนะคะ นอนอยู่ในผ้าห่มอุ่นๆ อากาศดีๆค่ะ การโปรแกรมการเงินที่ง่ายแล้วก็สบายมากๆคือ ความรู้สึกของเราต้องโล่งโปร่งสบาย ไม่รู้สึกกดดันหรืออึดอัดค่ะ ไม่รู้สึกกดดันหรืออึดอัดนะ แต่รู้สึกว่าโอ้สบายจังเลย เหมือนเรานอนบนก้อนเมฆ เบาสบาย บางเบา มีความสุข ปิติสุข อิ่มเต็ม เรื่องราวทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ ล้วนก่อกำเนิดมาจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด กฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติหรือว่าธรรมะก็คือธรรมชาติเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ เราไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้นะคะ จิตของมนุษย์ไหลลงที่ต่ำอยู่เสมอ นั่นคือจิตที่ มนุษย์ทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้ค่ะ ดังนั้นการที่เราได้ฟังครูนะคะ ในหลายรูปแบบหลาย character นะคะ จะทำให้เรายกระดับจิตใจนะ ครูสิตาในช่วง ตอนไลฟ์หน้าเพจก็อาจจะเป็นการเพิ่มพลังให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าไลฟ์ก่อนนอนก็จะเป็นการ cool down ที่ทำให้เราเนี่ย ส่งพวกเราเข้านอนไปด้วยดวงจิตแห่งความสุขนะคะ ดังนั้นเนี่ยเลือกดูครูสิตานะคะ ก็เลือกดู ตอนที่เราชอบก็แล้วกันนะคะ โอเค โล่งโปร่งสบายเบาสบายแล้วนะ วันนี้ค่ะ โปรแกรมทางการเงินจะไม่มีความหมายเลย หากเราขาดไร้ซึ่งการรู้สึกสำนึกรู้คุณในร่างกายของเราเอง ถ้าไม่มีเราสักคนหนึ่ง เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเรา ก็ต้องตายอะลูก ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำค่ะ วันนี้ขอบคุณตัวเองสิลูกว่าเราทำอะไรมาบ้าง ขอบคุณสมองของฉันนะ ที่ทำงานเพื่อฉันทั้งวันทั้งคืนเลย เธอคือสมองระดับโลก เธอคือสมองเพชรพันล้านล้านของฉัน ที่ช่วยเหลือผู้คนมากมายมหาศาล เธอน่ารักจริงๆเลย ขอบคุณดวงตาของฉันนะ ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนด้านดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆ ที่มีประโยชน์เท่านั้น เรื่องราวลบๆทุกๆ ฉันมองไม่เห็นอีกเลยตลอดกาล ขอบคุณรอยยิ้มของฉันนะ ที่ไม่หุบยิ้มเลย ยิ้มให้กับผู้คนมากมาย ยิ้มให้กับทุกสรรพสิ่ง สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉัน อย่างง่ายๆสบายๆ ผ่านการที่ฉันมีความสุขทางหัวใจ สีหน้า แววตา ความรู้สึก รวมถึงรอยยิ้มของฉัน ขอบคุณมือแห่งพระเจ้าของฉันนะ ที่ได้รับพลังพระเจ้ามาสู่มือของฉัน ฉันสามารถเสกสร้างเนรมิตดลบันดาลทุกสิ่งให้เกิดขึ้นกับฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ทุกผลลัพธ์ที่ฉันปรารถนาไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก ล้วนเกิดขึ้นกับฉันฉับพลันทันใด ประสบความสำเร็จรวดเร็วอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ขอบคุณเท้าของฉันนะ ที่พาฉันเดิน ไปสู่ความก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทุกก้าวเดินของฉันนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับฉัน และผู้คนมากมายมหาศาล หนูเขียนมาลูก ไม่ต้องกลัวนะคะ ตราบใดที่เรามีครู เรารวยรุ่งเรืองเฟื่องฟูทุกคนแน่นอนค่ะ เพราะครูคือผลลัพธ์แห่งจักรวาลของจริงค่ะ และครูไม่ใช่มีแค่เปลือกค่ะ แต่ครูมีผลลัพธ์มากพอที่ทำให้เราเชื่อและเดินตามค่ะ ดังนั้นระวังหลุมพรางแห่งจักรวาลในการเชื่อเปลือกด้วยนะคะ หลายคนมักจะเชื่อจากภาพที่เห็น แต่ไม่ได้รู้ลึกซึ้งว่าเขาเองมีหรือเปล่า ต้องระวังหลุมพรางข้อนี้นะคะ ที่จักรวาลจะมาหลอกล่อเรา ครูเองเคยเป็นคนหนึ่งที่ตามหาคำว่าเงินค่ะ แต่เราไม่รู้จักการปลูกเมล็ดพันธุ์ทางการเงิน ไม่รู้จักการโอบกอดเงินที่หล่นมาจากฟ้าค่ะ ไม่รู้จักความเหลือเฟือในหัวใจค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตามหางานนะคะ ด้วยความโลภ เราก็มักจะจบชีวิตด้วยความโลภเสมอค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตามหาค่ะ ความมั่งคั่งเหลือเฟือและรู้ว่ามันมีอยู่จริง ทุกคนคู่ควรที่จะได้รับความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกอนูเซลล์อยู่แล้ว เราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะ อย่าลืมนะคะ หลายคนรวมถึงคนวัดหลายคนก็โดนหลอกเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของการเงิน ดังนั้นเราจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องดูความเหลือเฟือของคนที่มาแบ่งปันเราค่ะ ว่าเขาของจริงมากแค่ไหน อย่ากลัวที่จะขอหลักฐานว่านั่นเขาใช่ของจริงหรือเปล่า อย่ากลัวที่จะรื้อค้นประวัติว่าคนที่เราเดินตามนั้น เขาประสบความสำเร็จจริงๆหรือไม่ ถ้าไม่เช่นนั้นนะคะ เราเองเดินตามทั้งที เดินไปถึงปุ๊บ ดันผิดตึกค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะก้าวเดินไป สำรวจจิตนิดนึงค่ะ คนนี้เขามีสีซื่อสัตย์ไหม คนนี้เขามีคำสอนอย่างไรให้กับเรา เราอยู่ใกล้ๆใครสักคนนึงเราจะรู้เลยค่ะว่าคนนี้บวกหรือลบ เขามีคำพูดลบๆ การติฉินนินทาให้กับคนอื่นหรือเปล่า เขาโมโหโกธาง่ายหรือเปล่า ภาพที่เขาสร้างกับตัวจริงของเขามันใช่คนคนเดียวกันไหม เรื่องนี้เราจำเป็นมากๆนะคะ อ่ะเราขอบคุณตัวเราเนาะที่มีสติรู้เท่าทันเหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่างค่ะ เราเองเจอแต่คนดีมีศีลธรรมเข้ามาหาเรา เรามองไม่เห็นมิจฉาชีพและมิจฉาชีพทุกรูปแบบไม่สามารถเข้ามาในชีวิตเราได้ ให้เราคบคนให้ดูที่อารมณ์ของคนคนนั้นนะคะ ชีวิตเราจะได้เปลี่ยนเร็วๆ คนที่หนูคบมีผลต่อชีวิตหนูทั้งหมดเลยลูก วันนี้เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของหนูที่หนูปลูกมา ในวันที่หนึ่งวันที่สองอาจจะล้มลงและถอนรากถอนโคนได้ หากคนที่หนูคบอยู่หนึ่งในห้าคนนั้น เป็นคนที่มีอารมณ์หงุดหงิดหัวเสีย เท่ากับหนูกำลังนะคะ นำขวานไปฟันต้นเมล็ดพันธุ์แห่งการเงินของเราที่เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่เป็นแหล่งผลิตเงินผลิตทองผลิตความสุขให้กับเราค่ะ ต้นไม้ทางการเงินของเรา เมื่อวานที่เราโปรแกรมกันเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วคะ ใบแห่งการเงินเขาพัดปลิวไปขนาดไหน เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเรา เติบโตไปเป็นกี่ร้อยไร่แล้วคะ เราเก็บเงินมาไม่รู้กี่ตะกร้าแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ว่า สิ่งที่สามารถโค่นต้นเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราได้ คือการเลือกคบคน เลือกฟังคน เลือกตามคนค่ะ นอกจากตัวเราแล้วยังมีสิ่งรอบข้างที่เราต้องเฝ้าสังเกตการด้านดีนะคะ หากใครไม่ใช่หลีกให้ไวนะคะ ไม่งั้นต้นเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราจะมาลายหายไปในพริบตาเลย หลายคนเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้เราต้องระวังด้วย เราเจอแต่กัลยาณมิตรนะคะ เจอแต่คนที่เป็นเนื้อนาบุญเดียวกัน เป็นบุญเสมอกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะ ห้าคนที่คุณฟังเขา คุณจะต้องได้ผลลัพธ์ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ถ้าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีแต่เรื่องราวความสุขมาให้กับคุณ มีแต่เรื่องราวดีๆมาแบ่งปันคุณ ต้นไม้ทางการเงินของคุณที่คุณปลูกไว้หลายร้อยหลายพันไร่ ก็จะยิ่งเจริญเติบโตงอกงามมากยิ่งขึ้นค่ะ หากบุคคลนั้นนำพาเรื่องราวลบๆ เรื่องราวที่ทุกข์ใจ ติฉินนินทามาให้กับเรา นั่นหมายความว่าคนคนนี้กำลังมาโค่นต้น แห่งการเงินด้านความมั่งคั่งของเราค่ะ คนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัว เราต้องพึงระวังค่ะ ส่วนครอบครัวเรานั้นนะคะ ให้เราตีซะว่าสิ่งที่เขาพูดคือความรัก เราตีได้อย่างเดียวว่าความรักค่ะ หากเขามาขอเงินเราแล้ว เราเองอยู่ในช่วงสร้างตัว สามารถปฏิเสธได้โดยที่เราไม่รู้สึกผิดนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเราเองอยู่ในช่วงการสร้างชีวิต เหมือนนักกีฬากำลังหัดว่ายน้ำค่ะ เราเองยังว่ายน้ำไม่เป็นเลย เราไม่สามารถที่จะกระโดดน้ำลงไปช่วยใครได้ค่ะ ตัวเราต้องสุขกายสุขใจเสียก่อน เราจึงเริ่มที่จะช่วยเหลือผู้คนนะลูกนะ พอเราเข้าใจแล้วนะคะ เราก็จะตื่นรู้ เมื่อดวงตาเราเกิดเห็นธรรม เห็นธรรมในที่นี้คือธรรมชาติของคนนะคะ เพราะธรรมดาของจิตนะคะ ที่จะดึงเราสู่ที่ต่ำเสมอ เราจึงต้องมีการเข้าสนามแม่เหล็ก ทำไมครูจึงออกมาแบ่งปันพวกเราทุกคน ทำไมครูจึงออกมาให้พวกเราทุกคน มันก็คือการที่ครูปล่อยประจุลบให้กับ พวกเราทุกคนที่ใครปล่อยประจุลบมา ครูก็ทำลายล้างประจุลบนั้นออกไปค่ะ และครูก็ใส่ประจุบวกให้กับพวกเราทุกคนค่ะ เพื่อให้ประจุบวกในหัวของพวกเรานั้น ความรู้สึกของพวกเรานั้น เพิ่มพูนขึ้นทุกวันทุกเวลาค่ะ และมันจะแตกหน่อออกผลนะคะ ทำให้เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ ไปบำรุงต้นไม้แห่งการเงินของเราในทุกสกุลนะคะ ให้เจริญเติบโตงอกงามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนี้ครูให้เราพิมพ์ความรู้สึกค่ะ หรือใครที่กำลังจะหลับแล้ว เราหลับได้เลยนะคะ ให้เราหลับตา เห็นภาพต้นไม้ทางการเงินของเราค่ะ ตอนนี้เขาเจริญเติบโตสูงมาขนาดไหนคะ และมีกี่ต้นมากน้อยเพียงใด เขาแตกหน่อออกผลขนาดไหน แม้แต่ใบไม้ทางการเงินที่ร่วงหล่น ยังเป็นเงินมากมาย มหาศาลหลายร้อยตะกร้าค่ะ คุณจะนำเงินมากมายมหาศาลเหล่านั้นไปให้ใคร แน่นอนค่ะ ตะกร้าแรกต้องเป็นของคุณ ตะกร้าที่ร้อยก็ยังเป็นของคุณค่ะ หากคุณยังมีสิ่งที่คุณ อยากจะทำอยู่ค่ะ ยังไม่ทันไรค่ะ เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณที่เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ทางการเงิน ก็ผลิดอกออกผลมาให้คุณอีกเป็นพันๆตะกร้าค่ะ เงินคุณกดเท่าไหร่ก็กดไม่ลงค่ะ มีมากมายมหาศาลเหลือเกิน เป็นปึก เป็นก้อนขนาดใหญ่ คุณมีครบทุกอย่างแล้วในขณะนี้ คุณจะทำอย่างไรกับผลผลิต ที่คุณลดมันด้วยน้ำทิพย์ชโลมใจ ผลผลิตทางการเงินของคุณ ทั้งเงินทั้งทองมากมายมหาศาลเหล่านี้ คุณจะเอาไปทำอะไรคะ ให้กับโลกใบนี้ พิมพ์ความรู้สึกของเราออกมานะลูกนะ ตอนนี้คุณได้ปลดพัฒนาการด้านความกังวลออกค่ะ คุณจูนตัวเองสู่คลื่นความเหลือเฟืออย่างอัศจรรย์ใจค่ะ ใครที่รู้สึกตัวเบา ขนลุก น้ำตาไหล มีความสุข คุณได้รับคลื่นพลังแห่งจักรวาลที่แท้จริงค่ะ โลกใบนี้ไม่เคยขาดแคลนค่ะ มีแต่ความเหลือเฟือ เราทุกคนบนโลกนี้หายใจบนโลกพร้อมกัน แต่อากาศหรือสายลมนั้นก็ยังคงทำงานเพื่อเราอยู่ตลอดเวลา โดยไม่หมดไปจากโลกใบนี้ค่ะ เราทุกคนบนโลกนี้ดื่มน้ำวันหนึ่งหลายๆขวดพร้อมๆกัน แต่น้ำก็มีมากมายมหาศาลให้พวกเราได้กินได้ใช้กันจนทุกวันนี้ค่ะ เราได้ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างมากมาย เราใช้กรวดหินดินทรายมากมายบนโลกใบนี้ค่ะ แต่กรวดหินดินทรายบนโลกใบนี้ก็ยังมีเพียงพอสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ นี่คือความมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลหรือธรรมชาติแห่งนี้มอบให้กับเราค่ะ เราเองต่างหากที่ไม่จูนพลังเพื่อใช้ร่วมกันกับจักรวาล หากเราต้องการที่จะมั่งคั่งในทุกอนูเซลล์ ก็แค่จูนพลังตัวเราค่ะ ให้อยู่ในคลื่นที่จักรวาลเขามี นั่นคือคลื่นความถี่แห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆด้านค่ะ เรามองเห็นการเงินของเราเติบโตงอกงามไปขนาดไหน ตอนนี้พวกเราอยู่บ้านลักษณะเป็นแบบไหนคะ ในบ้านเรามีใครอยู่ในบ้านเราบ้าง ตอนนี้ครอบครัวเรามีชีวิตที่เป็นอย่างไรคะ เทคนิคการเสกที่ครูได้ทุกอย่าง คือการที่ครูนำพาตัวเองขึ้นสู่คลื่นแห่งความเหลือเฟือค่ะ ครูชัดเจนในการทำ ครูคมชัดในเป้าหมาย ครูซาบซึ้งในสิ่งที่ทำ และครูเหลือเฟือในความรู้สึกค่ะ ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณที่เติบโตเป็นต้นไม้ทางการเงินนั้น ใบไม้ทางการเงินเยอะเหลือเกินค่ะ เขาเติบโตเป็นเกสรฟุ้งขจรกระจายนะคะ ขยายไปอีกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันไร่ค่ะ เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณได้ปลิวฟุ้งขึ้นไปทั่วฟ้าค่ะ ตอนนี้บนฟ้า เห็นการเงินเต็มไปหมดเลยลูก เงินที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์ทางการเงินที่เราปลูกเขาด้วยความสุข ความรัก ความกตัญญูรู้คุณ ความปิติสุข ความเบิกบาน ความร่าเริง การบ้าในขีดจำกัดที่ไม่มีข้อแม้ค่ะ ไม่มีขีดจำกัดใดที่มีอำนาจที่จะทำให้เราหยุดความสุขได้ค่ะ มองไปที่ เอส เอ็ม เอส ทางการเงินของเราค่ะ มองไปที่บัญชีทางการเงินของเราค่ะ มีกี่บัญชี เห็นตัวเลขเป็นเท่าไหร่ลูก มองไปที่บัญชีของครอบครัวเราสิคะ ของพ่อเรา ของแม่เรา ของลูกเรา ของญาติเรา แต่ละคนมีเงินในบัญชีเท่าไหร่คะ จากการที่เราเองได้ปลูกเมล็ดพันธุ์ทางการเงินเล็กๆ จนเติบโตยิ่งใหญ่มหาศาลขนาดนี้ จงชัดเจนในความรู้สึกค่ะ ชัดเจนในเป้าหมาย ชัดเจนในการลงมือทำ และมีความเหลือเฟือในความรู้สึกนะคะ ดื่มด่ำ รู้สึก ทุกครั้งที่เราทำอะไรก็ตามค่ะ หากเรานึกภาพการเงินที่ฟุ้งขจรกระจายแบบนี้ ในทุกการทำ ไม่ว่าคุณทำสัมมาอาชีพอะไรก็ตามนะคะ คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ค่ะ แม้ภาพที่คุณเห็นมันอยู่ในหัวคุณ ในขณะที่คุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่คุณหารู้ไม่เลยค่ะ ว่าคุณกำลังดึงดูดมันให้เกิดขึ้นกับคุณ อย่างสาสมใจแน่นอน ครูเองค่ะ ต้องขอบคุณที่ไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคม แล้วก็ไม่ได้มีใครสนับสนุนค่ะ ครูเองจึงลุกขึ้นมาสนับสนุนตัวเองอย่างชัดเจนค่ะ แม้ครูแพ็คของอยู่ ครูก็เห็นเงินครูมากมายมหาศาลค่ะ จากทั่วโลกจากทุกสกุลเงิน ผู้คนทั่วโลกต่างร่วมงานกับครู ด้วยใจรักและศรัทธา ครูมีแต่คนดีมีศีลธรรม พร้อมขยายธุรกิจเข้ามาร่วมงานค่ะ คนที่ทำกับครูค่ะ ทุกคนเจริญเติบโตอย่างง่ายๆสบายๆ และทุกคนยิ่งใหญ่รวยมหารวยกันทุกคนค่ะ ทุกคนมีชีวิตที่พลิกชีวิตไปตลอดกาลและเจอปาฏิหาริย์ตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะ และตาในของครู ตาในจิตใต้สำนึกของครู มองเห็นการเงินที่หล่นลงมาหาเราทุกวินาทีค่ะ ต่อให้เขาฟุ้งขึ้นฟ้า เขาก็หล่นกลับมาหาเราอยู่ดีค่ะ เรายินดีแบ่งปันความเหลือเฟือนี้ให้กับโลกใบนี้ค่ะ ก่อนจะหลับตานะคะ อย่างที่ครูบอกค่ะ เราใส่ชุดนอน สั่งความมั่งคั่ง สั่งความรวย ทุกอย่างที่คุณเห็นก่อนนอน หรือในดวงจิตของคุณ มันคือการโปรแกรมทั้งหมด จำเป็นจริงๆนะคะ เพราะครูเองก็เปลี่ยนชีวิตจากการใช้รูปภาพ เพราะครูไม่ใช่สายภาพค่ะ ครูโปรแกรม ครูมีของที่โปรแกรมตัวเองเกือบทุกชิ้นในบ้านนะคะ จับตัวนี้ก็มั่งคั่ง จับตัวนี้ก็มั่นคง นอนไปก็รู้สึกถึงความมั่งคั่งเงินถาโถมทุกวินาที ประเภทนี้นะคะ ครูทำอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพวกเราก็หาสัญลักษณ์นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาซื้อสินค้าครูก็ได้นะคะ ไปหาสัญลักษณ์กำกับจิต ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน โปรแกรมจิตด้านดีนะคะ ไม่ใช่แค่ตาเห็นค่ะ แต่ต้องใจเห็นด้วย โปรแกรมระดับลึกลงไปให้ลึกถึงสมองและหัวใจของเรา ให้เรารู้สึกถึงเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราที่เติบโตทั้งดวงจิตดวงใจของเรา ทั้งตาเนื้อนะและตาจริงนะคะ ให้รู้สึกทั้งหมดแบบนี้ อย่าแปลกใจค่ะ ถ้าเราเจอครูสิตาแล้วคุณจะเกิดปาฏิหาริย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ขอให้เราทุกคนโชคดีค่ะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ พรุ่งนี้มาอัปเดตกันนะว่าเราได้ผลลัพธ์อะไรกับโปรแกรมการเงิน เสียงนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ขออวยพรให้พวกเราทุกคนมั่งคั่งเหลือเฟือทุกอนูเซลล์ค่ะ